เทหน้าตัก
สวัสดีครับ ผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ TNT Exclusive นี่ก็เป็น TNT Exclusive ครั้งแรกเลยนะครับ ที่จะมีการรีวิว hand กันแบบจริงจังนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ไปแข่ง APT Incheon Main Event 2023 มานะครับ แล้วก็จบที่อันดับ 3 นะครับ ก็ถือว่า run deep มากเลยทีเดียว ซึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการ Main Event ที่มีโปรจากทั่วเอเชีย แล้วก็ทั่วโลกมาแข่งขันกันกว่า 930 ชีวิตเลยทีเดียว แล้วก็เป็นการแข่งขันที่กินเวลา 4 วันเต็มๆเลยฮะ Day 1 Day 2 Day 3 แล้วก็ Final Day ซึ่งต้องบอกเลยว่าการแข่งขัน 4 วันนี้เนี่ยมันก็มี hand ที่ผมเล่นได้ดีมาก อยากจะมาแชร์กับทุกคน แล้วก็มี hand ที่ผมเล่นได้ค่อนข้างแย่ แย่มากเลยทีเดียว ก็อยากจะมาพูดถึงความผิดพลาดในครั้งนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือเส้นทางของผมนะครับในรายการ APT Incheon Main Event ไปจนถึง Final Table ครับ เอาละฮะ APT Incheon Korea 2023 Main Event นะครับ ก็จริงๆ เป็น Main Event ของ APT ครั้งแรกของผมเลย มีความกดดันมาก เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นรายการที่จริงๆ น่าจะใหญ่ที่สุดของเอเชียละ แล้วก็น่าจะมี pro player จากเอเชียจากทั่วโลกเนี่ย มาห้ำหั่นต่อสู้กันเต็มไปหมดเลย แต่ว่าก็พยายามกดดันตัวเองน้อยลงนะฮะ พยายามเอา emotion ออกไปจากตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็พยายามที่จะเล่น A game ของตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเล่นให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆ เนี่ยพอเราได้ผ่านทัวร์นาเมนต์หลายทัวร์นาเมนต์มาเราก็รู้สึกว่าเราพอจะรู้แล้วว่าจุดอ่อนของเราคือตรงไหน แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขตรงจุดนั้นอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ Day 1เนี่ยผ่านไปนะครับ ผมไปเล่นที่ Flight Day 1C นะครับ blind ประมาณ 30 นาที แล้วก็จบ Day 1 อยู่ที่ 80,000 กว่าชิป แล้วก็ Day 2เนี่ยเล่น 10 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็จบ Day 2 ที่มีประมาณ 200,000 กว่าชิปนะครับ เข้ามาสู่ Day 3นะฮะก็ไปสู้ที่ Outer Table มา แล้วก็พอมาถึง hand ที่อยู่ใน Feature Table นี้ครับ ก็เป็น hand แรกที่น่าสนใจก็คือที่ปุ่มเนี่ยพี่โทนี่เนี่ยเขาก็ raise ที่ปุ่มมาที่ 2x นะครับที่ A4 suited ผมก็ defend ไปด้วย King 3 off suit นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยในทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมรู้สึกว่าตรง Big Blind เนี่ยเป็น spot ที่ควรที่ต้อง defend ให้มากที่สุดประมาณสัก 50%ของ hand เลยก็ได้ จริงๆ King 3 เนี่ยผมก็ลังเลว่าจะหมอบดีไหม แล้วก็รู้สึกว่าเป็น defending range ของผมละ คือถ้าเป็น King 9 King 10 อย่างเงี้ย defend สบาย แต่ว่าถ้าพอเป็น King 3 แล้วยิ่ง off suit ด้วยเนี่ยก็คิดอยู่ว่าจะ defend ดีไหม แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะนำ open raise range ของเขาที่ dealer ด้วย เพราะว่าเขาจะต้องเปิดด้วย 10 Jack off suit 8 9 off suit อะไรเงี้ย ก็เลย defend ที่ King 3 off suit ไปนะครับ พอ defend King 3 off suit ไปปุ๊บ flop ก็ออกมาเป็น Jack 10 10 ถามว่าตรงนี้ใครมี 10 ได้มากกว่ากันนะฮะก็คือจริงมีได้ทั้งคู่เลย มี 10 ได้ทั้งคู่ ผมสามารถที่จะมี 10 9 off suit 18 suited ได้ ปุ่มก็มี 10 ได้เหมือนกันนะ ผมก็เลยเช็ค entire range ไปตรงนี้ พี่โทนี่เขาก็ C bet มาที่ประมาณ 55K นะครับ คือประมาณ1ส่วน4ของ pot 25% pot นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขา C bet ด้วย range ของทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น hand อะไรที่เขาเปิด dealer เนี่ย flop นี้เนี่ยเป็น flop ที่เหมาะกับการ continuation bet ของเขามากๆ พอเขา bet มาปุ๊บ 55K ผมก็คิดว่า King High เนี่ยนำบาง hand ของเขานำ87นำ89 ของเขาอยู่นะครับ ก็เลย float ไปก่อนด้วย King High ที่ flop นะครับ พอ float ไปที่ flop เสร็จปุ๊บเนี่ย turn เบิ้ล jack มา turn เบิ้ล jack มาตรงนี้ถามว่าดีกับใครมากกว่ากัน ผมก็ยังรู้สึกว่าสามารถมีแจ็คได้ทั้งคู่มากกว่านะครับ แต่ว่าตรงจุดๆนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะใส่ strategy lead turn ลงไปด้วย เพราะว่าเป็น strategy ที่ผมเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเลยในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกว่า strategy ในการ lead turn มันดูเป็นอะไรที่ใหม่ที่จะเหมาะที่จะ mix up เข้าไป ถามว่า lead turn ตรงนี้ผม represent อะไรได้บ้าง ผม represent ได้ทั้ง jack แล้วก็ 10 นะครับ แล้วก็รวมถึง ace high ที่อยากจะให้ queen high หรือว่า king high ของเขาหมอบไป แต่ตรงนี้พี่โทนี่เขาก็ยัง stick อยู่เขาก็ยัง call turn มาอยู่นะครับ ทีนี้พอ call turn เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็คิดแล้วว่าเมื่อเราเล่า story ที่เรา lead turn ไปแล้วเนี่ยเรา represent 10 represent jack นะครับ แล้วก็ call turn ของเขาเนี่ยอาจจะยังเป็นพวก A high king high ได้อยู่ ผมก็ตัดสินใจที่จะ bluff river ไปนะครับ ผมก็เลย bluff river ไปด้วย sizing ประมาณ 250,000นะครับ bet half pot ไป ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับถ้าเกิดว่าผม check turn เขา check turn แล้วผม bluff river เนี่ยยังไง A high เขา call อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการ lead turn แล้วก็ bluff river ไป พี่โทนี่ snap fold เลย ก็จะเห็นได้ว่าเป็น hand ที่เพราะการ lead turn ทำให้เขาหมอบ river ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ bluff ของเราสำเร็จได้มากขึ้นด้วยการ lead ลงไปที่ turn ก็เลยอยากจะให้ทุกคนใส่ strategy lead ตรง turn เข้าไปด้วยนะครับ hand ต่อมาตอนนี้เหลือ 24 คนแล้ว เมื่อกี้ยัง 31 คนอยู่เลย ก็ยังอยู่ที่ feature table กันต่อนะครับ 24 คนคุณไมโลสนะครับ อันนี้เขาเป็น high roller regular เลย คือไมโลสนี่เก่งมาก raise ที่ UTG ไปที่ 80,000 นะครับ blind อยู่ที่ 24,000 อินาบะซังนะครับ ผู้เล่นญี่ปุ่นก็ call ที่ plus 1 ด้วยคู่ 10 นะครับ ส่วนผมก็ต้อง defend ที่ King Jack อยู่ละ defend ที่ King Jack เสร็จปุ๊บ flop มาเป็น 5 9 Jack นะครับ ผมมี top pair decent kicker ผมเช็คไป คุณไมโลสก็ C bet มาด้วย Open End นะครับ ก็ผมว่าค่อนข้าง standard ส่วนอินาบะซังเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะเร็วเกินไปที่จะหมอบ second pair ในตอนนี้ก็ call มาด้วยคู่ 10 ด้วย ส่วนผมมี top pair ครับไม่หมอบอยู่แล้วจังหวะนี้ ถามว่าตอนนี้ raise ได้ไหมก็ raise ได้ แต่ผมก็คิดว่าคนที่จะ call มาได้ flop raise ในบอร์ดนี้ของผมเนี่ยน่าจะชนะผมแน่นอนละ ผมก็เลยเลือกที่จะ call out position ไปนะครับที่ big blind turn ออกมา 4 โพดำนะครับ 4 โพดำพวกเราคือ 4 โพดำ <laughs> turn ออกมาคือค่อนข้าง blank เลย ที่จะ complete นี่ก็จะมี 4-5 suited นะครับที่อินาบะซังน่าจะมีแต่ไมโลสเนี่ยไม่น่าจะเปิด 4-5 suited ที่ under the gun นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังรู้สึกว่า ผมได้ยังมี best hand อยู่ ไมโลสก็ bet turn ต่อด้วย open ของเขานะครับ ผมก็ call ต่อด้วย top pair king kicker ผมรู้สึกว่าถ้า river เป็น blank เนี่ย ถ้า river ไม่ complete straight หรือว่าถ้า river ไม่ใช่โพดำเนี่ย ผมอาจจะต้อง call ทุกด้วยทุกๆไซส์นะครับของเขา แต่ว่าพอ river มาเป็น 3 โพดำเนี่ย ผมรู้สึกว่าคนที่จะมี backdoor flush ได้ก็คือมีทั้ง 2 คนเลย ผมก็มี backdoor flush ได้ Milos ก็มี backdoor flush ได้ แต่ว่า Jack โพดำเนี่ยเป็น key card ของผมเลยนะครับ เป็นการ์ดที่ remove combo flush draw ของเขาออกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ block bet ไป เพราะว่าผมไม่อยากเช็คแล้วโดน bet ใหญ่ ถ้าเกิดผมเช็คโดน bet half pot โดน bet 75% pot หรือว่าโดน shove all in เนี่ย King Jack ผมจะ call ค่อนข้างยาก ก็เลยคิดว่าจะ block bet เพื่อที่จะ fold นะครับ ก็เลย block bet ไปน้อยมาก ๆ ครับ ที่ประมาณ125,000นะครับ block bet ไปที่ 125K คือถ้าจะ take pot ตอนนี้ต้อง raise ผมเท่านั้น แล้วก็ Queen 10 ก็น่าจะเป็นอะไรที่ turn into the bluff ค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าเขาไม่มีโพดำเนี่ยเขาน่าจะ represent backdoor flush ยาก คุณไมโลสก็เลยหมอบให้ผมไปนะครับ hand นี้ block bet ที่ river ก็เป็นอะไรที่น่าใช้ในหลาย ๆ สถานการณ์ hand ต่อมาครับ เหลือ 22 คนนะครับ ผม open ที่ A Jack suited ที่ under the gun แต่คุณไมโลสเนี่ยที่ตอนนี้เหลือ 14 big blind เท่านั้นเองนะครับ ก็เลือกที่จะ 3 bet small ด้วย A Jack off suit นะครับ ซึ่งผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่า A Jack เนี่ยเขาก็ไม่อยากหมอบ แล้วก็ไม่อยาก shove ใส่ UTG ด้วยไมโลสก็เลยเลือกที่จะ 3 bet small ที่ 250,000 พอวนกลับมาที่ผมเนี่ยผมก็คิดแล้วว่าrange ที่เขาจะ 3 bet under the gun ได้เนี่ยมันค่อนข้าง strong นะ แต่ว่า A Jack suited ของผมเนี่ยก็เป็นเหมือน top 5% ของ starting hand แล้ว ผมก็เลยคิดอยู่ว่ามีแค่ 2 ทางก็คือจะหมอบหรือว่าจะ rejam นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากหมอบ A Jack suited ตรงนี้ แล้วก็ Milos เนี่ย stack น้อยกว่าผมด้วย ผมรู้สึกว่าผมมี 4 equity เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขา 3 bet ด้วย hand อย่าง A Jack เนี่ย A Jack off suit King Queen off suit หรือว่า Ace Queen off suit เขาอาจจะหมอบให้กับ 4 bet jam ของผม ผมก็เลยแจมใส่เข้าไปครับ พูดกับ dealer ว่า all in เราจะพูด all in ไม่ได้นะ มันจะดูแบบ มันจะไม่โปร เราต้องแบบ all in all in ผมก็ all in ไปนะครับ A Jack off suit ของ Milos นะจริงๆเป็น same hand แล้วก็ equity ผมนำเขาแค่ 2%เอง แต่ว่าผมได้ชิปกลับมามากมาย ถือว่าเป็นแจมที่ดีของผม แต่ว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งผมอาจจะแบบ 3 bet jam เข้าไปใส่ A Queen suited ซึ่งไม่หมอบ A King suited ซึ่งไม่หมอบ A King off suit คู่ Queen คู่ King คู่ A ซึ่งไม่หมอบก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ run equity เอา ผมคิดว่า rejam ตรงนี้ดีกว่าการหมอบใส่หรือว่าการ flat call ไปเล่น out position นะครับ ก็เลยเลือกที่จะ rejam ใส่ Milos นะฮะ hand ต่อมาครับ เหลือ 19 คนเท่านั้นเองครับโหตอนนี้ ICM กำลังเริ่มที่จะไต่ระดับขึ้นมาแล้ว และดู dealer คนนี้ชื่อว่าชูชูนะครับ นี่ได้ที่ 3 เพราะชูชูนะ ใส่เข้าไปด้วยนะ น่ารักมาก แล้วก็แจก hand ให้ผมแบบสุดมัน hand นี้นะครับ คุณทูแทรนนะครับ under the gun raise ด้วยคู่ 7 ไปนะครับ ที่ 120K blind ตอนนี้คือ 36,000 นะครับ ผมเนี่ยอยู่ที่ปุ่มนะฮะแฟดไปด้วย A9 suited ถามว่าตรงนี้เนี่ย raise ได้ไหม ก็ raise ได้นะครับ แต่ผมไม่อยากที่จะ raise ใส่ UTG นะครับ ด้วย A9 suited ก็เลยรู้สึกว่าไป call ไปเล่นใน position ดีกว่า ส่วน Milos นะฮะ เหลือเพียงแค่ 6 big blind เท่านั้นเอง เลือกที่จะ defense small blind ด้วย King Jack off นะครับ ยังไม่อยากที่จะ shove ตอนนี้ ซึ่ง play นี้ก็เป็น play ที่น่าสนใจนะครับ พอ Milos defense small blind แล้วเนี่ยอินาบะซังก็ทำการหมอบที่ big blind ไปนะครับ ก็เป็น three way flop ครับ เป็น three way flop ที่ผมไม่ติดอะไรเลย flop เนี่ยมาเป็น 4 5 jack นะครับ 2 โพดำอันนี้ไมโลสก็มี top pair แล้วก็ good kicker ละ ซึ่งเขาเล่นดีมากนะครับ เขาเลือกที่จะเช็คก่อน คือถ้าเกิดเขา shove ตรงนี้เลย open shove แบบ donk shove เลยเนี่ยคู่ 7 ก็ไม่น่า call แล้วก็ผมก็หมอบสบายนะครับ แต่ว่าการที่เขาเช็คตรงนี้ทำให้ได้ value ใน street ถัดมาค่อนข้างเยอะเลย คู่ 7 พอมี one overcard ก็ three way ก็เช็คนะครับสำหรับคุณ two tran แล้วก็ผมมี ace high ก็ check back นะครับ ไปดูที่ free turn ครับ turn มาเป็น 9 แย่แล้ว คุณพระคุณเจ้า turn ผมติด second pair top kicker คือตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้ put ไมโลสเป็นแจ็คเลยนะครับ เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเขามีแจ็คแล้วเขามี stack แค่6 big blind ตอนแรกเนี่ยเขาน่าจะ shove flop ไปเลยดีกว่าด้วยแจ็คทุกๆแจ็คนะครับ แล้วก็ shove flop ไปด้วย flush draw อะไรต่างๆมากมาย คือไมโลส bet มาตรงนี้เนี่ยแค่ประมาณ2 big blind เท่านั้นเอง เหลือข้างหลังไว้อีกประมาณ2 big blind กว่า3 big blind นะครับ คือการที่ผมจะ call ตรง turn ตรงนี้แล้วเหลือ3 big blind ไปได้ที่ river ก็ไม่ make sense เท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกที่จะ shove ใส่ไมโลสเลยนะครับ ซึ่งก็เป็น hand อีก hand หนึ่งที่ผมมานึกย้อนแล้วก็รู้สึกเราทำถูกไหมนะฮะ ซึ่งจริงๆทุกๆ hand ที่ผมกล่าวมาเนี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่า spot ตรงไหนคิดไม่เหมือนผม หรือว่าควรที่จะทำแบบนี้แบบนี้มากกว่าก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมานั่งอ่านทุกอันเลย ตรงนี้ผมก็เลือกที่จะ shove ไปด้วย second pair นะครับ เพราะว่า push เขา on flush draw push เขา on 6 7 suited queen 10 suited อะไรเงี้ยที่แบบไม่ยอม shove pre flop นะครับ คือไอ้พวกคู่แหม่มคู่ king คู่ A A king อะไรเงี้ยไม่น่ามีอยู่แล้ว เพราะถ้าเป็น stack ของ Milos 6 big blind คือ all in pre flop อยู่แล้ว ก็ทำการ shove ใส่ไปแล้วก็ bad shape มากๆนะครับ ผมเหลือเพียงแค่เอา 9 แล้วก็ A เท่านั้นเองปุ๊บ river ก็เป็น 4 นะครับผมก็ double up ให้ Milos ไป hand นี้ก็เป็น hand ที่ค่อนข้างผิดพลาดมากทีเดียวนะครับ hand หนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ของผม ไปกันต่อครับ ยัง 19 คนเหมือนเดิมนะครับโห hand นี้เกิดอะไรขึ้นฮะ ผม shove preflop นี่ถืออยู่ 39 big blind ครับ open shove ด้วยคู่ 4 ไปเลย งง งงกันหมด ผมเองก็งงนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ย ผมอยู่ที่ตำแหน่ง hijack แล้วผมก็รู้สึกว่าคู่ 4 เนี่ย ไม่อยากหมอบ แล้วเพิ่งเหมือนแบบเพิ่งทิวทิวจากการที่double up ให้ไมโลสมาด้วย รู้สึกว่าคู่ 4 ไม่อยากหมอบ แล้วก็ถ้าเกิด open ไปโดนแจมน่าจะ call ลำบากนะครับ แล้วผมก็ดูผู้เล่นทางซ้ายของผมเนี่ยไล่ไปจนถึง big blind เนี่ยผมน่าจะ cover หมดทุกคนนะครับ เพราะตอนนั้นผมเป็น chip lead ของ feature table นี้ cover หมดทุกคนทีนี้ทำยังไงดี ไม่อยากหมอบคู่ 4 ผมเลย open jam เลยครับ ซึ่ง spot นี้เนี่ยเป็น spot ที่ jam wide มากเกินไปนะสำหรับผม ผมรู้สึกว่าพอมาย้อนกลับไปแล้วเนี่ยผมอาจจะมีอะไรให้ open jam ดีกว่านี้เยอะเลย เช่นคู่ 8 ขึ้นไปคู่ 9 คู่ 10 ไปจนถึงคู่ A ถ้าเป็นคู่ A คู่ King คู่ Queen คู่ Jack อาจจะไม่ open jam อาจจะต้อง open ก่อนนะครับเพื่อว่า read value แล้วก็ open jam ด้วย ace queen off suit ace king off suit ace king suited อะไรอย่างนี้ดีกว่า แต่พอตัดสินใจที่จะ open jam ไปแล้ว ผมก็รู้สึกว่า พอคุณแซงที่อยู่ big blind เนี่ยแล้วมี stack ประมาณ 24 big blind tank เนี่ยผมก็คิดแล้วว่าเอ้าถ้าเกิดเขา call มาด้วย pair ที่ใหญ่กว่า ผมก็ stack หายไปเยอะเลยแน่เลย ผมก็เลยคิดในใจภาวนา ภาวนาหมอบเถอะพี่หมอบเถอะครับพี่นะครับ ขอแค่เนี่ย เออ ขอแค่dead money เอง แล้วเขาก็ตัดสินใจหมอบ A Jack off suit ไปนะครับ ซึ่ง spot นี้ถ้าเกิดเป็นคุณแซงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสัก Ace Queen off suit หรือว่า Ace Queen suited น่าจะ call มา flip กับผมแล้วนะฮะ แต่อันนี้ก็ผ่านไป พอได้ pot นี้ปุ๊บก็หายทิ้วไปนิดหน่อย ก็ยังคงนำอยู่ที่ feature table นะครับ hand ต่อมาครับเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 18 คนแล้วฮะ ซึ่งการแข่งขัน Day 3เนี่ยเขาจะเอาจนเหลือ 16 คนสุดท้ายนะครับ แล้วก็พอเหลือ 16 คนสุดท้ายเนี่ยจะเอาไปเล่นต่อที่ Day 4 ไปจนถึง Final ไปจนถึงผู้ชนะคนเดียวเลย hand นี้ครับอินาบะซังครับก็ raise ด้วย A Queen off suit มาที่ Hijack นะครับ ผมก็ defend ไปด้วย King 7 off suit ซึ่งไอเดียก็คล้ายๆกับตอนที่ผม defend King 3 off นะครับ ก็ King 7 ก็เป็นอะไรที่จริงๆ defend แล้วไปเล่น flop ลำบากเหมือนกัน out of position นะครับ ถ้าเป็น King 7 suit King 8 suit เนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่า แต่ทีนี้เมื่อ defend มาแล้วนะครับ flop เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรเลยฮะมี King High แล้วก็ back draw นิดหน่อย แต่ว่า flop นี้เนี่ยเป็น flop ที่เข้ากับ range ของ Big Blind มากกว่านะครับ flop 10 5 9 คุณอินดาบะซังก็เลย check back ครับ ทีนี้ turn ออกมาเป็น 2 ครับ จะเห็นได้ว่าบอร์ดนี้เนี่ย 10 9 5 2 เนี่ย เป็น range ที่เข้ากับ Big Blind หมดเลย ผมสามารถมี 90 ได้ ผมสามารถมี 52 suit ยังได้เลย เพราะผมมี every combo two pair every set นะครับ แล้วก็ every top pair decent kicker 10 jack suit 10 jack off suit ผมมีหมด เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ lead turn ไปฮะ represent range ของผมด้วยบอร์ดนี้นะครับ ทีนี้ lead turn ไป sizing ที่เลือกใช้เนี่ยก็ 150,000นะครับ ประมาณครึ่ง pot อินาบะซังก็ float มาด้วย A high แน่นอนครับว่าผมยังสามารถมี draw ได้อยู่มากมาย Jack แหม่ม draw open end flush draw อะไรมากมาย อินาบะซัง good call มากนะครับที่ turn ทีนี้ 10 ตกที่ river นี่น่าสนใจมาก เพราะว่าพอ 10 ตกปุ๊บเนี่ย มันยากมากเลยที่ผมจะ represent 10 ตัวนี้ เพราะ 10 มันเบิ้ลใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น combo 10 ผมจะน้อยลง แต่การที่ผม bet turn มาแล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากที่จะ give up river ครับ ถ้าเกิด river เนี่ยเป็น A river เป็น king เป็น jack ผมอาจจะ give up แต่ว่าถ้าเกิด river เนี่ยยังคงเป็น range ของผมอยู่เนี่ย ผมก็จะ represent story ของตัวเองต่อไป โดยการ bet river ไปครับ sizing ผมอยากให้มันดูเป็น value สุดๆ เลย ไม่อยากที่จะ shove all in ใส่ over pot ใส่คุณอินาบะนะฮะ ผมก็เลยเลือกที่ประมาณ 300,000 ครับ ประมาณ half pot ดูแบบขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหม 300,000 อันนี้เนี่ยก็สามารถ represent 10 ได้ represent 9 ได้นะครับ จริงก็ represent ได้น้อยเหมือนกันนะ แต่ว่าการที่ผม push อินาบะซังไปที่เป็น flush draw หรือไม่ก็ A high ไปแล้ว ผมรู้สึกว่า straight draw ไม่ติด flush draw ก็ไม่ติด แล้วบอร์ดนี้มันก็เป็นบอร์ดของ big blind ผมก็รู้สึกว่า make sense นะที่เราจะ bluff ไปในบอร์ดนี้ที่ river อินาบะซังก็คิดนานมาก อินาบะซังคือ tank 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 ใช้แบบ time bank ใช้ time bank ผมก็คิดในใจแล้ว ยิ่งเขาแทงนานมากยิ่งเท่าไหร่เนี่ยผมรู้สึกว่ายิ่งเขาจะ call มายิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอินาบะซังก็หมอบ A high ไป ผมก็เลยเรียกได้ว่าไก่ผ่านนะฮะ bluff ผ่านไป hand นี้ ก็เป็นอีก hand หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าควรที่จะมี bluff บ้างในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้แบบโหบัฟมั่วซั่วกระจุยกระจาย ผมรู้สึกว่าอยากจะให้ bluff แบบมี story แล้วก็บอร์ดเนี่ยมันน่า bluff คุณอินาบะซังหมอบไปฮะก็เลย take pot นี้มานะครับ hand ต่อมานะฮะ ก็ยังเหลือ 18 คนเหมือนเคยครับ อันนี้เนี่ยเป็นคุณไมโลสนะครับ อยู่ที่ UTG raise มาที่ 4.5 Big Blind คือ Open Raise 4.5 Big Blind เลย 275K พอวนกลับมาที่ผม ผมค่อนข้างงงฮะ เพราะว่าคุณไมโลสเนี่ยมีอยู่ประมาณ 14 Big Blind 14.5 Big Blind แล้วก็พอเขา raise มา 4.5 แล้วเนี่ย ผมอะแอบคิดเข้าข้างตัวเองนิดนึง ว่าเขายังสามารถมี raise 4 ได้อยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผิดถนัดฮะ การที่คุณไมโลส raise มา 4.5 Big Blind เนี่ยเขาพร้อมที่จะไป flip พร้อมที่จะ all in กับคนที่ reshove มาอยู่แล้ว ผมมี pocket 6 ที่ Big Blind นะครับ ซึ่งจริงๆ พอเจอกับ raise 4.5 Big Blind ที่ UTG จริงๆคู่6ก็หมอบได้นะฮะ แต่ว่าใจผมมันก็แบบหัวใจเลือดนักสู้นะครับ รู้สึกว่าอยากจะ flip กับเขาจังเลยฮะไอ้ท็อปจะ flip อะไรนักหนาในชีวิต ผมก็เลยแจมใส่คุณไมโลสไป คุณไมโลสก็คิดแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็คือ raise มา 4.5 Big Blind เนี่ยผมควรจะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่หมอบ ตอนนั้นก็ คิดเข้าข้างตัวเองอะคุณผู้ชม spot คิดเข้าข้างตัวเองมันเกิดขึ้นตลอดเลยในโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นะฮะ คิดเข้าข้างตัวเองว่าเออเขาอาจจะมี raise 4เนาะเขา raise 4.5เขาจะหมอบให้เรามั้งเออ แล้วเขาก็ call มาด้วย A Jack off suit นะครับ จริงก็ถือว่าไม่แย่นะ ถ้าเกิดไม่เจอกับ pair ที่ใหญ่กว่า เช่นคู่ 7 คู่ 8 อะไรเงี้ย ก็ไป flip กับคุณไมโลสนะครับ ในช่วง bubble ของ pay jump พอดี แล้วก็จะเข้าสู่ day 4 พอดี ไม่เหลือฮะ เรียบร้อยครับ A ปักที่ flop กันเลยทีเดียวเพี้ย A ปักที่ flop นะครับ turn ขอแบบขอไปสัก 5 แล้วกันนะ เออ อะไรอย่างงี้ turn ก็ไม่มีอะไรนะครับ turn 4 river ก็ blank แล้วก็ double up คุณไมโลสอีกแล้วนะครับ ชีวิตนี้เนี่ยผม double up คุณไมโลสมา 2 ครั้งแล้วใน feature table ก็เป็น hand หนึ่งที่ผมควรจะเก็บมาเป็นบทเรียนเลย ถ้าเกิดว่าเจอ Open 4.5x เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่แบบ bottom แบบ top range จริงๆเนี่ย ก็หมอบไปซะดีกว่า Nice hand brother Milos double up แล้วครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเข้ามาสู่ day 4 แล้วนะครับ นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ผมมีชิปอยู่ที่ประมาณ1,550,000นะครับ เกือบเกือบ20 big blind ประมาณนี้นะครับ ก็ stack เนี่ยไม่ได้เยอะมาก ก็เป็นรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้อง consider เรื่อง ICM เยอะๆแล้ว เพราะว่าจุดมุ่งหมายของผมเนี่ยคือการเข้าสู่ final table นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือ 16 คนเนี่ยการเป็นชิปกลางๆ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากฮะ ก็ให้เขาสู้กันไปก่อน ให้เขา bust กันไปก่อน แล้วก็เล่นเพียงแค่ top of range เท่านั้น hand นี้นะครับ 16 คนนะครับ ผมอยู่ที่ cut off นะครับ มี ace queen suited ก็ต้องแจมอยู่แล้วนะ ผมไม่อยาก open แล้วก็เจอ reshove นะครับ ไม่อยาก open แล้วก็ไปเล่นกับ big blind เพราะฉะนั้น hand นี้เนี่ย 15 big blind ผม open shove เลยครับ ace queen suited ป้ามเข้าไป คุณอาเต็มนะครับ คุณอาเต็มอยู่ที่ dealer มีคู่ 10 เจอกับ cut off jam คู่ 10 ยังไงก็เป็น slam dunk call นะสำหรับผม เขาก็เลย call มานะครับ ก็เลยกลายเป็น flip อยู่ดีๆ เข้าสู่ 16 คนสุดท้ายผมก็ flip for tournament life เลย เพราะว่าเขา cover อยู่ประมาณนิดนึงประมาณ2 big blind cover ไปเสร็จปุ๊บ เห็นไหมฮะ ผมบอกแล้ว dealer คนนี้คือใครครับ คุณชูชู ผมบอกแล้วคุณชูชูก็จัดให้ผม ต้องบอกส่วนตัวเลย favorite hand ที่สุดของผมคือ Ace Queen อยู่แล้วด้วย และทัวร์นาเมนต์นี้สถิติ Ace Queen ของผมไม่เคยแพ้ ก็เลยในใจก็มีความมั่นใจนิดนึงว่า Ace Queen ของผมเนี่ยน่าจะ flip ชนะ เพราะว่า Ace Queen เป็น favorite hand นะฮะ ก็ไปดู flop กันครับ คือถ้าผมเป็น dealer เจอ cut off shove ใส่ผมก็ไม่หมอบคู่ 10 อยู่แล้วนะครับ flop ออกมาเป็น Jack 9 Jack ว้ายไม่มีสัก pair เลยว้าย backdoor flush ก็ไม่มี ทำไงดี เธอล่ะ เพี้ยห้าโอ้ ไม่เกี่ยวเลย สงสัยจะตกที่ 16 ครับ ตอนนั้นคิดในใจแล้วว่าเราคงมาได้แค่นี้สินะ ตื่นเช้ามาทำไมเนี่ย ตื่นเช้ามาตกที่ 16 แล้วก็เพี้ยครับ Barry Greenstein นะครับ Ace on the River นะครับ ก็double up ไปจะเห็นได้ว่าหน้าผมไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยดีใจอะไร เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะมีemotion เยอะ เดี๋ยวต่อจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็น pot all in ไหนเนี่ยผมจะไม่ยืนเลยนะ ผมจะไม่ยืนแบบลุ้นลุ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่ายืนแล้วลุ้นไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้นะครับ จริงๆทำได้ แต่ว่าผมแค่ตัด emotion ทุกอย่างออกไป แล้วก็ทิ้ง emotion ไปแล้วนอกโต๊ะนะครับ double up มาครับ ก็ถือว่าเป็น good start ของ Day 4 เลยทีเดียว ก็เลยกลายมามี 30 กว่า big blind นี้เริ่มเล่นง่ายมากขึ้นครับ เล่นง่ายมากขึ้นเสร็จปุ๊บ ถัดมาอ้าวตัดมาอีกทีเหลือ 12 คนซะแล้วนะฮะเขาก็ bust กันไป short stack bust กันไป 12 คนนี้เนี่ย pay jump ค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีก 3 hand 3 คนเนี่ยจะเข้าสู่ Final Table แล้ว คุณวานนะครับ Color MC นี่เพื่อนผมเองเป็นเพื่อนกันตอนเล่น 3 hand นะฮะเข้า Final Table กัน คุณวันก็ Open ด้วยคู่ 8 ที่ UTG นะครับ แล้วก็ผมมี Ace Jack off suit ที่ small blind ผมมีประมาณ 20 big blind นะครับตอนนี้ Ace Jack off suit ที่ small blind ถามว่าในเกมที่ UTG เปิดหมอบเลยได้ไหม ก็หมอบได้ หรือว่าจะแค่ call ไปเล่น flop ได้ไหม จริงก็พอได้แต่ผมไม่ค่อยชอบ option นี้นะไม่ค่อยชอบที่จะไปเล่น out of position นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะ 3 bet จาก stack 20 big blind นี่แหละ ซึ่งผมว่ามันดู strong อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเรามี stack แค่ 20 big blind แล้วไม่ 3 bet jam คือเลือกที่จะ 3 bet small ประมาณ 3x 4x เพื่อไปเล่นที่ flop ผมรู้สึกว่า hand ของผมค่อนข้าง strong แล้วผมก็มี removal เยอะ ผม block A block jack คือสามารถเล่นเป็นคู่ A แล้วคู่ jack ได้เลย คุณหวันนะครับ ก็เลยเลือกที่จะ call 3 bet ของผมมาเล่น flop กับผม ทั้งๆที่ 3 bet 25%ของ stack ออกไปแล้วนะครับ คุณหวันนี่เขา read ดีทัวร์นาเมนต์เขาเล่นดีมากเสร็จปุ๊บพอเขา call ที่ pre flop มานะครับ flop ก็ตกมาเป็น 659 ว้าย มี A high อีกแล้วทำไงดี คือบอร์ดนี้ยากมากที่ผมจะ represent hand อะไรนะครับ เพราะว่าผมจะมี A King A Queen คู่ A คู่ King คู่ Queen แล้วก็ถ้าผมเลือกที่จะ C bet บอร์ดเนี้ยผมต้องเล่น turn ด้วย ผมคิดแบบนี้นะ คือถ้าผมจะ C bet บอร์ดนี้ turn ผมต้อง shove เลย แล้วผมก็ไม่พร้อมที่จะ risk tournament life ตอนนี้กับบอร์ดนี้นะครับ สมมติบอร์ด King Queen 5อย่างเงี้ยผมยังสามารถที่จะ rep range 3 bet ของผมได้ แต่พอบอร์ดเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะเช็คแล้วก็ give up แล้วนะครับ ก็ give up เลย แล้วก็จริงๆ หวังว่าจะได้free turn นิดนึง แต่ว่าคุณหวันเขาก็รู้ดีครับว่าบอร์ดนี้เนี่ยเข้า range ของเขาเต็มๆนะครับเขาก็เลย bet ที่ flop มาประมาณ 300,000โอ้โห จริงๆ อยาก continue มากเลยครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการ check call ตรงนี้ไปก็ไม่ได้ represent อะไรที่ strong มาก จะเล่น street ต่อไปลำบาก ผมก็เลยหมอบไปเลย ก็ต้องบอกว่า nice hand คุณหวัน ก็เลยเหลือ stack อยู่ที่ประมาณ 14 big blind ต่อนะครับ ทีนี้โผล่มาอีก hand นึงครับ เหลือ 11 คนละ ใกล้เข้าสู่ Final Table มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมอยู่ที่ High Jack นะฮะ แล้วก็เลือกที่จะ jam A3 suited ไปเลยป้าม jam A3 suited ตรงนี้ถามว่ามันไม่ได้เป็น clear jam เหมือนอย่าง A10 suit A Jack suit เงี้ยผมแจม 100% of the time นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยพออยู่ hijack แล้วก็มี A3 suited รู้สึกว่าเหลืออีกแค่ 4 คนเท่านั้นเองที่เราต้องผ่านไปได้คือ cut off dealer small blind big blind รู้สึกว่า A3 เนี่ยเป็นอะไรที่พอจะแจมได้ และคิดว่าจะผ่านนะครับ กลับกัน A3 A4 A5 เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น hand ที่ jam แล้วมี equity ดีกว่า A7 off A8 suit อะไรประมาณนี้เพราะว่าสามารถทำ straight ได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะ jam A3 suited ไป cut off หมอบ dealer หมอบครับไมโลสโอ้โห เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว brother คุณไมโลสก็อยู่ที่ big blind นะคิดคิดนิดนึงไมโลสก็มี short stack นะครับ อยู่ที่ 7 big blind เท่านั้นเองไมโลสก็หมอบไปนะครับ นี่ก็ผ่านไปที่ hijack อันนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า A3 suited ที่ hijack ของผม jam 14 big blind 15 big blind โอเคไหม ส่วนตัวคิดว่าหมิ่นเหม่ ไม่ได้แบบเป็น clear jam เลย แต่คิดว่าก็เป็นแจมที่โอเคนะ ไปกันต่อครับ จังหวะนี้ก็ผมอยู่ที่ small blind นะฮะ น่าจะ 4 มาถึงผมเลย อันนี้ผมเลือกที่จะ limp trap ไปนะครับ limp trap ไปด้วย ace queen off suit strategy limp trap เนี่ยที่ small blind กับ big blind เนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะให้ผู้เล่นทุกคนนะครับมี strategy limp trap limp fold ด้วยนะครับ เพราะว่า big blind จะเล่นด้วยยาก ยิ่งจังหวะนี้เนี่ยคนที่อยู่ทางซ้ายของผมเนี่ยคือ chip leader นะครับ เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่า limp trap อันนี้เนี่ยเขาน่าจะ raise ที่ big blind เยอะ เพราะว่าเขาเป็น chip leader ด้วย แล้วก็ผมรู้สึกว่าการ limp all in ด้วย ace queen off suit เนี่ยเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยล่ะ น่าใช้ น่าเล่นมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดผม limp ไปแล้วเขาเช็ค โอ้ ก็ลำบากนะฮะ ถ้าเกิดแบบ flop ไม่ติดอะไร ตามแผนเลยครับ คุณโซอิจิโร่ทามากิเขาก็ raise มาที่ 250K นะครับ ก็มา 2.5 Big Blind จังหวะนี้ผมมีท่าเดียวครับ limp มาเพื่อ shove อยู่แล้ว เช็คไพ่แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hand เดิม hand ที่เรารักเลย A Queen ผมก็เลยบอกกับ dealer ไปด้วยภาษาอังกฤษว่า all in ก็ all in ไปครับ limp shove ไป คุณโซอิชิโร่สั่งก็หมอบไปครับ จังหวะนี้เล่นค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าพอมี 11 คนแล้วเนี่ยต้องแบ่งโต๊ะเป็น 6 กับ 5 นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเล่น 6 hand ยังพอดี เพราะว่าแบบ blind มาถึงเราช้าหน่อย มาอีกแล้วครับ A Queen นี่ Ace Queen ยังไม่แพ้เลยทัวร์นาเมนต์นี้ ตอนนี้มี 18 Big Blind ครับที่ Cut Off ก็ raise ไปครับที่ 200,000 นะครับ 2 Big Blind raise ไปแล้วก็คุณไมโลสอยู่ที่ Big Blind ก็ defense มาครับ ด้วย King Jack off suit ก็ไปเล่น flop กันฮะ flop มาเป็น 3 4 4 ครับ จังหวะนี้ผมมี 4 ได้น้อยมากนะครับ ผมแทบจะไม่มี 4 เลยด้วยซ้ำที่ cut off มีแค่ pocket 4 แล้วก็มี overpair ต่างๆนะครับไมโลสก็เลยเช็คมาที่ผมนะครับ แล้วก็ผมก็ตัดสินใจที่จะ check back นะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้ค่อนข้างที่จะเข้ากับ range ของ Big Blind มากกว่า ตรงนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องของการ c bet นิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่ c bet ทุกบอร์ด c bet ทุกบอร์ด บอร์ดไหนเราก็ c bet 3 way ก็ c bet รู้สึกว่ามี range แบบแข็งแรงไง มี overpair ตลอดอยู่คนเดียว c bet c bet แล้วก็มาได้มาเรียนรู้นะครับในการต่อมาว่าการ c bet ทุกบอร์ดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นจุด leak เป็นจุดที่แย่มากๆนะครับ ซึ่งควรจะดูบอร์ดที่จะใช้ในการ c bet ด้วย อย่างเช่นบอร์ดนี้เนี่ย3 4 4 คือแทบจะไม่เข้า range เราเลย เข้า range big blind มากกว่า เขามีแทบทุก 4 เลย ก็เลย check back นะครับ แล้วก็ A high ก็ยังมี showdown value ด้วย turn มาเป็น A เพี้ยมาเพี้ย A มาอีกแล้ว เห็นไหมฮะ ใครจัดให้ผมอีกแล้ว คุณชูชู จัด A turn มาให้ผมอีกแล้ว คุณไมโลสก็เช็ค จังหวะนี้ผมต้อง bet แล้วครับ เพราะว่าอยากได้ value จาก 5 6 หรือว่าอยากได้ value จาก 3 หรือว่าคู่ 5 คู่ 6 ที่ defense big blind มานะครับ ก็เลย bet ไป จริงๆนี้พอผมมาย้อนดู sizing ที่ใช้ในการ bet turn เนี่ย รู้สึกว่า เล็กไปหน่อย bet 150K เท่านั้นเองนะครับ รู้สึกว่าสามารถที่จะ bet ใหญ่กว่านี้ได้นะไม่ว่าจะเป็น 250,000 350,000 แต่ว่าเลือกไปที่จะ bet small ไปละ ก็เลยตามเลยนะครับ คุณไมโลสก็คิดพักหนึ่งแล้วก็ float มาด้วย King High นะครับ เพราะว่าผมก็ยังมี bluff อยู่ด้วย แล้วผมก็มักที่จะ represent A ที่ turn ตัวนี้ แม้ว่าผมจะไม่มีก็ตาม คุณไมโลสก็เลย call turn มานะครับ call turn มาทีนี้ river เป็น King โพดำครับ เป็น river ที่น่าสนใจแล้วก็ถามว่าเปลี่ยนอะไรเยอะไหม ในบอร์ดนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ ยกเว้นว่าไมโลสจะมี backdoor flush แต่ว่าผมเองเนี่ยมี Queen โพดำก็เป็น blocker flush ของเขาด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมคิดอยู่นานมากครับว่าจะทำยังไงดี ซึ่งตอนนี้เนี่ย stack to pot ratio ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 นะฮะไมโลสมี 900,000 pot มี 850,000 ผมคิดอยู่นานมากว่าผมจะ check showdown เลยไหม ก็ได้ หรือผมจะ bet small เพื่อที่ target king ไหม target แบบ pocket pair ที่แบบมากกว่า 4 แต่ต่ำกว่า king ไหมก็ได้ หรือผมจะแจมไปเลย แจมไปเลยก็อาจจะ call มาด้วยแบบด้วยความไม่เชื่อ ที่ดูเหมือน bluff อะไรเงี้ยก็ได้ แต่ว่าคิดไปคิดมาคนที่มีทริป4ในจังหวะนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ trap flop trap turn ได้อยู่ ผมก็เลย nit ฮะ ก็เลยเลือกที่จะ check back ไป ซึ่ง spot นี้เนี่ยพอมองย้อนกลับมานะฮะก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ต้อง bet ซะหน่อยเนาะก็ต้องมีการ value bet อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก lesson หนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับว่าเออไม่ต้อง showdown top pair ตลอดก็ได้ bet บ้างก็ได้เพื่อ read value อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย check showdown ไป hand เมื่อสักครู่นะครับก็เป็น hand ที่เกิดขึ้นในช่วง day 3 แล้วก็ day 4 ต้นๆนะครับเดี๋ยว episode ต่อไปนะครับจะเข้าสู่ final table กันละ ใน episode 1นี้เนี่ยผมรู้สึกว่า hand ที่ผมประทับใจเป็นพิเศษ เป็น hand แรก ๆ เลยที่ผม call flop lead turn แล้วก็ bluff river นะผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองเล่นได้สวยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ lead turn เนี่ยแล้วไป bluff river เนี่ยยังไงเขาน่าจะจับด้วย A high อยู่แล้ว ก็เป็น hand เล็กๆ น้อยๆที่ผมรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับใน TNT Exclusive EP หน้านะครับว่า Final Table ของ APT Main Event Incheon เนี่ยมันจะสนุกสนานเข้มข้น แล้วก็ละเอียดละเมียดละไมขนาดไหน เจอกันใน TNT Exclusive EP หน้าครับ Seat ผมเนี่ยอยู่ที่ seat 2นะครับ ซึ่งจริงไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าทางซ้ายของผมเนี่ยคุณพักเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง aggressive มาก ๆ นะครับ A5 suited เนี่ย อันนี้ก็เป็น hand ที่ผมเล่นพลาดมาก ผมไปคุยกับพี่ปุณนัทมาแล้ว hand แบบที่ไม่ได้ strong เท่ากับ A King A Queen การ open shove ไปเลยจะดีกว่า River ล่ะ เพี้ย6แต่ว่าหน้าไปเท่ ๆ เลยนี่keep cool ด้วย
เทหน้าตัก